ไกด์เพลงอยู่ในโหมดโสดอ่องตอง กะหัวแต่เป็นสาวท่านมีผู้บ่าวมาจีบ ให้เฝ้ารีบรีบรีบมาจีบน้องแน่เด้ออาย ก่อนที่มันจะสายหัวใจสิมีคนครองก่อนสั่นแล้ว พอมีบ่ผู้บ่าวฮักจริงเสียให้ศูนย์คิงเปิดซิงในหัวใจน้องพ่วมเป็นผู้สาวขึ้นใหม่อีหลีอาย เปิดไทม์ไลน์รับใจโพสต์รูปไปว่าน้องยังโสดอยู่ในโหมดโสดจริงหากแอบปิงกดลิงก์ติดตามทักแชทถามส่งใจบ่ต้องอายทายว่าชอบตอบแชทเลยตอนนี้บ่มีปัญหา เปิดไทม์ไลน์รับใจโพสต์รูปไปว่าน้องยังโสดอยู่ในโหมดโสดจริงหากแอบปิงกดลิงก์ติดตามทักแชทถามส่งใจบ่ต้องอายทายว่าชอบตอบแชทเลยตอนนี้บ่มีปัญหา ให้เฝ้ามาจีบก่อนคุยก่อนตอนยังบ่มีไผจองเพราะหัวใจน้องยังอ่องตองเด้ออาย เปิดไทม์ไลน์รับใจโพสต์รูปไปว่าน้องยังโสดอยู่ในโหมดโสดจริงหากแอบปิงกดลิงก์ติดตามทักแชทถามส่งใจบ่ต้องอายทายว่าชอบตอบแชทเลยตอนนี้บ่มีปัญหา เปิดไทม์ไลน์รับใจโพสต์รูปไปว่าน้องยังโสดอยู่ในโหมดโสดจริงหากแอบปิงกดลิงก์ติดตามทักแชทถามส่งใจบ่ต้องอายทายว่าชอบตอบแชทเลยตอนนี้บ่มีปัญหา